ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวาสวัสดีครับพบกับผมป๋าแหง็มและทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยตอนนี้ผมมาจู่โจมที่ซอยบัวขาวเมืองพัทยาครับ
Okay. Okay.
ซอยบัวขาวจุดศูนย์รวมของนักท่องเที่ยวในเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีคุณอ๋องวัยเลยเบญจเพสนิดๆผู้จัดการหนุ่มตลาดทรีทาวน์ความคิดริเริ่มจากการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับเมืองพัทยาครับ
ชอบด้วยความชอบต้นไม้ก็เลยอยากให้เพิ่มความเป็นธรรมชาติกับเมืองพัทยามากขึ้นก็เลยตั้งใจเป็นทรีทาวน์ตรงส่วนนั้น แต่พอทำมาแล้วเข้าใจแล้วว่านักท่องเที่ยวชอบแสงสีเสียงมากกว่า
ก็เลยออกมาเป็นต้นไม้วิบวิบวับบนพื้นที่ สิบเอ็ด ไร่ของซอยบัวขาวเริ่มใช้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทุ่มสุดตัวฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า
สู้ยิบตาครับตอนช่วงโควิดก็ต้องยอมรับว่าผู้ประกอบการหายไปกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่ขนข้าวขนของกลับต่างจังหวัดกันแต่พอเอ่อเริ่มกลับมาเปิดประเทศสามารถทำการค้าได้ทุกคนก็กลับมา
ผู้ประกอบการกลับมาเต็มรูปแบบอาหารกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้าความปลอดภัยก็เต็มรูปแบบเช่นกันครับ
อย่างที่ Tree Town เนี่ยเราก็ประสานกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างใกล้ชิดกันก็มีความมั่นใจครับว่าทั้งตำรวจเองทั้งเจ้าหน้าที่ของโครงการเองเนี่ยมีความพร้อมครับในการระวังป้องกันเหตุไม่ให้เกิดเหตุเหตุร้ายลักษณะนี้ครับมีมาตรการรองรับกันทั้งภาครัฐภาคเอกชนก็พยายามกันอยู่ครับ
ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไทยเตรียมรับมือนักท่องเที่ยวต่างชาติเกิน หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น คน กระตุ้นเศรษฐกิจ ห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาท พัทยาพร้อมแล้วครับผม ที่ศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรานายดิเรกจอมทองประธานเครือข่ายผู้ได้รับผลกระทบจากภัยช้างป่าภาคประชาชนนำคณะเข้าหารือนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราผลักดันให้จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นโมเดลต้นแบบการแก้ไขปัญหาช้างป่าที่ออกจากป่าอนุรักษ์ต้นปีหน้านะครับเป็นช่วงที่ช้างตกมันและเป็นฤดูการเก็บเกี่ยวอ้อยในพื้นที่รอยต่อของจังหวัดปราจีนบุรีกับจังหวัดฉะเชิงเทราช้างป่าโขลงใหญ่จากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนมักจะออกมาจากแนวคูกั้นช้างเดินไปยังไร่อ้อยที่ห่างออกไป ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรเตรียมการแต่เนิ่นๆจะได้ไม่เกิดความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตรอย่างปีที่ผ่านๆมาครับของขวัญปีใหม่ที่พี่น้องผู้ใช้แรงงานเลือกเองคือการเลือกตั้งคณะกรรมการประกันสังคมครับ นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกการเลือกตั้งคณะกรรมการประกันสังคมทั้งฝ่ายนายจ้างและฝ่ายลูกจ้างที่ผ่านมาปิดหีบพร้อมกัน เก้าร้อยสามสิบสี่ หน่วยเลือกตั้งทั่วประเทศมีนายจ้างมาใช้สิทธิ์ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า คนร้อยละ สี่สิบหกจุดแปดสอง ผู้ประกันตนมาใช้สิทธิ์ หนึ่งแสนห้าหมื่นห หกพันแปดร้อยเจ็ดสิบ คน ร้อยละ สิบแปดจุดสามหก เมื่อทราบผลจำนวนเปอร์เซ็นต์ผู้มาใช้สิทธิ์น้อยมาก นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานมีความรู้สึกเช่นไรครับ
สำหรับตัวผมเองผมเรียนตรงๆนะครับว่า ผม ค่อนข้างผิดหวังก็ต้องเรียนตรงไปตรงมานะฮะ
นายบุญสงฆ์ทัพทยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมประกาศผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการผู้แทนฝ่ายนายจ้าง หนึ่ง ดอกเตอร์มนตรีธีระโคไทย สอง นางวิภาพันธ์มาประเสริฐ สาม นางสิริวรรณรุ่มฉัตรทอง สี่ นายสมพงษ์นครศรี ห้า นายสุวิทย์ศรีเพียร หก นายทวีเกียรติรองสวัสดิ์ และ เจ็ด นางสาวเพชรรัตน์เอกแสงกุล ด้านผู้แทนลูกจ้าง หนึ่ง รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สัตธรรมธนดุษฎี สอง นายธนพงษ์เชื้อเมืองพาน สาม นายชลิตรัฐปนะ สี่ นายศิววงศ์สุขทวี ห้า นางสาวดลัดพงษ์ไกรเลิก หก นางรัศมีสุวรรณภักดี และ เจ็ด นายปรารถนาโพดี คณะกรรมการประกันสังคมที่มาจากการเลือกตั้งครั้งแรกในรอบ สามสิบสาม ปี ทำงานให้เต็มที่นะครับ ช่วงถามแรงตอบแรง ส่งท้ายปีเก่า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอหยิบยกวาทะแห่งปี ผมจะทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย
ผมนายเศรษฐาทวีสิน จะขอทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี ที่ไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อย
ซึ่งตรงกับปณิธานของป๋าแหง็ม ทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย ตระเวนข่าวทุกทิศทั่วไทย ไม่ว่าใกล้ไม่ว่าไกลไปถึง ทำดีรีบบึ่งให้กำลังใจ ทำพลาดไปช่วยชี้แนะ ขอยืนหยัดเป็นตู้จดหมายที่ดี ตู้จดหมายที่ไม่สามารถปฏิเสธจดหมายได้แม้แต่ฉบับเดียว แล้วก็จะทยอยส่งข่าวสารนั้นถึงเพื่อนเพื่อนทุกคน สวัสดีปีมะโรง ปีมังกรทองนะครับเจ้านายปูนปูน